ป่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอปลาแฟมิลี่ วันนี้เราจะพาขึ้นไปดู บนตึกกัน ยามสายหน่อย ดูซิว่า หลายคนทำอะไรอยู่ อ่า เจอแล้ว สวัสดี สวัสดีบัส ใครนะ พี่เปียกใช่ไหม พี่เปียกอยู่ด้านล่าง วันนี้คุณทำอะไรได้ยินเสียงนกไหม
แป้ง
มีอะไรโชว์ไหมอ่ะ ทาแป้งโชว์หน่อยแล้ว ทาแป้งหน่อย
ไอ้นี่หน้าเหนียวไปหมด
เหนียวหน้าใช่ไหม โอเค คุณทาดีๆหน่อย ทาดีๆ โอเค รูปให้มันเนียนๆ มีกระจกไหมเนี่ย
ในคลินิกวันนั้นน่ะเหนียวเป็น
มีกระจกไหม
ประจำ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวทาก่อน ทาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุณก็ส่องกระจก นี่ดูที่นอนเขาดิ ทาแป้งดีๆ
เปียกอยู่ไหนอะพี่
ลีโลสติท ฮะ
ไอ้เปียกอะ
พี่เปียกอะอยู่ด้านล่าง
เปียกอยู่ตรงไหน
อยู่ด้านล่างนี่ ลีโลสติทหมอนข้าง แล้วก็มีสติทตัวเล็กด้วย นี่
นี่แหละ
โอ้ยมีหมอนด้วย นี่ไง มารีวิวที่นอนต้าเบิร์ดกันหน่อย โอ้โห ดูนี่ สติท อันนี้อะไรเนี่ย กาฟิล
อืม
มีหนังสือการ์ตูนบนหัวนอนด้วย แป้งสองกระปุกเลย วันนี้เป็นไงบ้าง อากาศเป็นยังไงเอ่ย รู้สึกว่าตื่นเช้ามาอากาศเป็นไงบ้าง
ยังไม่แน่ใจ
อากาศยังไม่แน่ใจ ทำไมถึงไม่แน่ใจกับอากาศ
ตัดหัวออก <laughs> แล้วบรรลุผลแน่
กินข้าวเช้าเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ยเบิร์ต แล้วเช้านี้มีอะไรบำรุงยัง ดูเลย ดูนาฬิกาหน่อยกี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วดูนาฬิกาให้ดูหน่อย ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เก้าโมงห้าสิบ
เก้าโมงห้าสิบ
อยู่แต่นี่แหละวันเนี้ย
เหรอ อุ้ย เสื้อก็เป็นสติทอีก
น้ำฟ้าโกรธผมแล้วมั้ง
ใครนะ
บอกเปียกให้เอามือถือมาโทรหน่อย
ได้ นายโทรหาใคร
น้ำฟ้างอนแล้ว
อ๋อ โทรหาพี่น้ำฟ้าใช่ไหม เดี๋ยวพี่น้ำฟ้ามา พี่น้ำฟ้ามา นี่กีตาร์คุณใช่ไหมเนี่ย กีตาร์เขา
นี่พี่ชายคนเลี้ยงซื้อ
อืม โอ้โห ของ เอฟ ซี ทำรูปมาให้ด้วย นี่พี่อ้อม พี่อ้อม นี่พี่อ้อม อืม
เรียกอยู่ไหน
เปียกอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเรียกให้ไปเรียกแล้วกันไหมไปตามไหม
ไปไป
ไปตามไปตาม ไปเดินไปตามเดินไปตาม
เขามาแล้วเดินตามใครมา
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินตามคุณไป
จะเอารอ
เดี๋ยวคุยกับเขาอีกที นี่เขาตามหาพี่เปียก ตามหาผู้จัดการส่วนตัว พี่เปียกเป็นผู้จัดการส่วนตัวอ้าวเจอแล้วคุณ
นี่สิ
เออมานี่ซิ
อะไรจ๊ะ
มานี่ซิ
ทำไม
ขึ้นไป
ว่าไงว่าไงเรียกไบร์ททำไม
มาขึ้นบนเลย
เรียกไบร์ททำไม เบิร์ดไอ้เบิร์ดอาบน้ำแล้วเหรอปะแป้งอ่ะ
เอามือถือมานี่หน่อย
ไบร์ทไบร์ทอยากกินกะเพราหมูไข่ดาวสองฟอง
อ่ะคุณนำเข้าไปเจอเจอเจอพี่เปียกแล้ว ตามหาพี่เปียกอยู่เจอแล้ว
มา เอาสองเอาไปเอกกูที่ไปเอกกูไปเอกกู ไปเอกกูเอาไอ้เบิร์ดขอบคุณก่อนแล้วไอ้กู
อืมเอกคุงมีนี่พี่พี่ซื้อ
วางวางเลยเขาเขาต้องสาย
ขนมมาให้ด้วย
เขาต้องสายพี่วางเลย
พี่วางไว้ดิ
เดี๋ยวเขาโกรธวางไว้วางไว้
โอเค
พี่ไอ้เหี้ยแฟนมือถือมานี่ดิ
เอาไปไป ไป เชิญครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณนั่งรออ่าคุณนั่งรอตรงนี้เนี่ย
ไป
พวงมัน
ครับ
นั่งรอตรงนี้
โอ้ขอบคุณพี่ปิยวัฒน์ลูกที่ของผม ขอบคุณครับเร็ว
เอามือถือพี่เปียกให้หน่อย
ได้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 
ครับเร็ว
โอเค
ใครอีกใครอีก คนไหนอีก อ้นพี่อ้น อ้น เอาอ้นเอาอ้นเอา
นอนอยู่นี่นะ
อ้นเอา เอาลง เอ้ยเอ้ย เอาเอาเอาใครอีก
อ้น
อ้นแล้วเหลือใครอีกอาฉีอาฉีฉีอาฉีฉีมารับของฉี
โอเคบ๊ายบายทุกคนให้หน่อย บ๊ายบายนะ
ปัง